นี่ลูกสาว
อ่าโอเค
เดเดเด เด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 เฮ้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  ลูกสาวลูกสาวเฮ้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 มีใครจะให้ทิปไหมคะเออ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 
ขาขาจีขาจี
เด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 ไหมด้วย
เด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  โอ้เมียเมีย เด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 เฮ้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 
โอ้โหสาวรุ่นสาวมาแล้วครับ
เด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  เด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 
เดเด เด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  เชอะเชอะเชอะ
ถ้าเป็นสาว
เชอรีนนะคะ เฌอรีนค่ะหนึ่งขวบแล้วค่ะ
ถ้ามันเป็นสาวเกิดนั้นบ้านนี้วงดนตรีอยู่บ้านนี้อุดรหมอลำซิ่งมันก็ไป
หนึ่งขวบพอดีอ่ะลูดเสาเลยลูกลูกเสาแต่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 เลยเลย
นี่ก็อยากเล่นนะคะเนี่ยได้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 ไหนแล้ว
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งมาดูสาวลูดเสาเร็ว ฝรั่งมาดูสาวลูดเสาเอาเร็วลูดเสา
อะไรก็อยากขึ้นนะคะเนี่ยน่ะ
เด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 เฮ้ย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 เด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 เฮ้ยเฮ้ยไม่มีเดาเดาพ่อ
เอาวันจูจี้เด้าเต้าง่อย
เดก็บ่รุดเดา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 จังไหนก็บ่รุดเดาเดาเดา
เอาเด้าจังใดก็บ่หลุดเออเด้า จังใดก็บ่หลุด
แต่ว่าบนรถเขาซ้อนในร้านไปไปทัวร์
เดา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 ไม่มีเหน็ดเหนื่อยเอาเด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 า
อันนี้ก็เป็นบ้า
อ่ะเร็วเด้าจังใดก็บ่หลุดเด้าจังใดก็บ่หลุดเด้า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 จังใดก็บ่หลุด
เขาสอนให้เฮ็ดไปทัวร์ก็เฮ็ด
อ่าแต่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 ไม่ดูอ่ะ
เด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  เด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 เฮ้เฮ้เฮ้เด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 เอาลูกสาวก่อนลูกสาวสิ โอ้โอ้แล้วจินปล่อยมือฟังหนุนมาก โอ้เด็กเสือหอยเมียแล้วเด้อ
เดนเซอร์เดนเซอร์หิวนมแล้ว โอเค bye bye ก่อนลูก bye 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 ก่อนลูก
ส่งจูบ
เออส่งจูบ
พี่แม่พี่แม่แม่ bye bye ใส่กล่องพี่แม่ bye bye
คุณแม่บ๊ายบายคุณแม่
bye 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 กล้องลูก bye bye กล้อง
ส่งจูบด้วย
จุ๊บจุ๊บด้วย อ่า